เฉลยแบบฝึกหัดป ห้า นะคะ แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดเก้า ไปดูข้อหนึ่งค่ะ หกคูณเศษสองส่วนเจ็ด หกคูณเศษสองส่วนเจ็ด เราก็แปลงใหม่นะคะ ได้เศษหกส่วนหนึ่งคูณเศษสองส่วนเจ็ด จากนั้นหลักการของเราการคูณคือเศษคูณเศษส่วนด้วยส่วนคูณส่วน เศษคูณเศษคือหกคูณสองเป็นสิบสองนะคะ หกคูณสองเป็นสิบสอง ส่วนด้วยส่วนคูณส่วนคือหนึ่งคูณเจ็ดได้เจ็ด จากนั้นเป็นเศษเกิน เศษเกินเวลาตอบต้องแปลงให้เป็นจำนวนคละนะคะ แปลงให้เป็นจำนวนคละ ก็ท่องสูตรคูณแม่เจ็ดค่ะ เจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ดนะคะ ห่างจากสิบสองอยู่ห้า ก็เลยเหลือเศษห้าส่วนเจ็ด ข้อหนึ่งค่ะ ต่อไปข้อที่สอง สาม เศษสามส่วนแปดคูณสาม จะได้เศษสามส่วนแปดคูณสามเท่ากับ เศษสามส่วนแปดคูณเศษสามส่วนหนึ่ง ตัดทอนไม่ได้นะคะ เราก็ทำตามปกติคือจับเศษคูณเศษจับส่วนคูณส่วน เศษคูณเศษสามคูณสามเป็นเก้า แปดคูณหนึ่งได้แปด เป็นเศษเกินเราก็แปลงให้เป็นจำนวนคละท่องสูตรคูณแม่แปด เวลาท่องสูตรคูณเด็กๆจะต้องท่องตัวที่อยู่ด้านล่างนะคะ แปดหนึ่งเป็นแปด ห่างกับเก้าอยู่หนึ่ง เศษหนึ่งส่วนแปด ต่อไปข้อที่สามค่ะ เศษห้าส่วนแปดคูณสิบนะคะ เขียนใหม่ได้เศษห้าส่วนแปดคูณเศษสิบส่วนหนึ่ง จากที่เราเห็นเราสามารถตัดทอนเลขแปดกับเลขสิบได้โดยใช้แม่สอง สองคูณสี่เป็นแปด สองคูณห้าเป็นสิบ จากนั้นก็นำตัวเศษคูณตัวเศษ ตัวส่วนคูณตัวส่วน ก็คือหลักการการคูณปกติค่ะ ตัวเศษห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้า ตัวส่วนสี่คูณหนึ่งได้สี่ เป็นเศษเกินตอบให้เป็นจำนวนคละ สี่คูณอะไรเข้าใกล้ยี่สิบห้า สี่หกยี่สิบสี่ เศษหนึ่งส่วนสี่ ตอบค่ะ ข้อที่สี่ คุณ คุณครูจะไม่เขียนส่วนเป็นหนึ่งแล้วนะคะ เด็กๆน่าจะเข้าใจจากสามข้อที่ผ่านมา อ่ะ เศษยี่สิบส่วนสามสิบห้า คูณด้วยสิบห้า เราสามารถตัดทอนระหว่างเลขสิบห้ากับเลขสามสิบห้าได้โดยใช้สูตรคูณแม่ห้านะคะ ห้าเจ็ด สามสิบห้า ห้า สาม สิบห้า จากนั้นเราก็เอามาเขียนใหม่ค่ะ จะได้ เศษยี่สิบส่วนเจ็ดคูณสามนะคะ อ่า ก็จับเศษคูณเศษ ยี่สิบคูณสามเป็น หกสิบ ตัวส่วนก็ได้เจ็ดนะคะ เพราะว่าตรงนี้ส่วนหนึ่งเราคูณกันก็ได้เจ็ด จากนั้นมันเป็นเศษเกินเหมือนเดิม เราก็แปลงให้เป็นจำนวนคละ เจ็ดคูณอะไรเข้าใกล้หกสิบ เจ็ด แปด เป็นห้าสิบหก ห้าสิบหก ห่างกับหกสิบอยู่สี่นะคะ ก็เป็นเศษสี่ส่วนเจ็ดตอบค่ะ ต่อไปข้อที่ห้า สามารถตัดทอนได้เช่นเดียวกันค่ะ ระหว่างเลขเจ็ดกับเลขยี่สิบเอ็ด โดยใช้แม่เจ็ดเลยนะคะ เจ็ด หนึ่ง เป็นเจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด นะคะ จากนั้นเราก็มาเขียนใหม่ค่ะลูก ก็จะได้ หนึ่ง คูณเศษสิบหกส่วนสาม แล้วก็เข้าหลักการคูณค่ะ จับเศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วน ซึ่งเศษคูณเศษ หนึ่ง คูณสิบหก ก็ได้สิบหก ส่วนคูณส่วนตามเดิมก็คือเป็นหนึ่งใช่ไหม หนึ่งคูณสามก็ได้สามนะคะ จากนั้นมันเป็นเศษเกินอีกแล้ว เราก็แปลงให้เป็นจำนวนคละ สามคูณอะไรใกล้เคียงสิบหก สาม ห้า เป็นสิบห้า เศษหนึ่งส่วนสามนะคะ เด็กๆจำไว้ว่าเวลาเราแปลงเศษเกินให้เป็นจำนวนคละตัวส่วนของเราจะเท่าเดิมนะคะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ ตัดทอนได้เช่นเดียวกันค่ะ ระหว่างเลขสิบแปดและเลขยี่สิบสี่ ถ้านึกไม่ออกว่าจะใช้แม่อะไร ให้เราใช้แม่สองก่อนนะคะ เพราะว่าทั้งสิบแปดและยี่สิบสี่เป็นจำนวนคู่ เราสามารถเริ่มต้นจากแม่สองได้ค่ะ สอง เก้า ยี่สิบแปด เอ้ย สอง เก้า สิบแปด นะคะ สอง สิบสอง เป็นยี่สิบสี่ จากนั้นสามารถตัดได้อีกค่ะ โดยใช้แม่สามระหว่างเลขเก้ากับเลขสิบสองนะคะ สาม สาม เป็นเก้า สาม สี่ สิบสอง โอเค จากนั้นเรานำมาเขียนใหม่ค่ะ ได้เศษ ได้สามนะคะ ฝั่งนี้เหลือเป็นสามนะคะ แล้วคูณกับเศษสิบสามส่วนสี่ จากนั้นก็เข้าการคูณเศษส่วนปกติ เศษคูณเศษส่วนด้วยส่วนคูณส่วน สามคูณสิบสามได้ สามสิบเก้านะคะ ส่วนด้วยสี่ เป็นเศษเกินอีกแล้วค่ะ เราก็แปลงให้เป็นจำนวนคละ สี่คูณอะไรได้สามสิบเก้าไม่มี เอาใกล้เคียง สี่ เก้า สามสิบหก ห่างกับสามสิบเก้าอยู่สาม จึงเป็นเศษสามส่วนสี่ ตอบค่ะ ต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะ ข้อที่เจ็ด เราก็มองว่าเลขเก้ากับเลขสามสิบหกสามารถตัดทอนกันได้ ก็ตัดได้เลยค่ะเด็กๆ อ่า โดยใช้แม่เก้านะคะ เก้า หนึ่งเป็นเก้า เก้า สี่ สามสิบหก นำมาเขียนใหม่ได้เศษสิบเก้าส่วนสี่ คูณหนึ่งนะคะ ทีนี้อะไรก็ตามที่คูณหนึ่งก็มีค่าเท่าเดิมนะคะ เราจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้คูณหนึ่ง แต่ถ้าเขียนก็ต่อไปก็ได้เศษสิบเก้าส่วนสี่เหมือนเดิม ทีนี้ เป็นเศษเกินอีกแล้วก็แปลงเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ สี่คูณอะไรใกล้เคียงสิบเก้า สี่ สี่ สิบหก สิบหกห่างสิบเก้าอยู่สาม ก็เป็นเศษสามส่วนสี่ค่ะ ตอบเลย ต่อไปข้อที่แปดค่ะ เราก็สามารถตัดทอนได้อีก หนูจะตัดสิบสอง ตัวนี้กับเก้า หรือสิบสองตัวนี้กับเก้าก็ได้นะคะ ไม่ผิดเพราะว่ามันคือเลขเดียวกัน อ่ะ คุณครูจะตัดเลขสิบสองกับเลขเก้าโดยใช้แม่สามนะคะ สาม สามเป็นเก้า สาม สี่ สิบสอง อย่าลืมนะคะ เวลาตัดทอน ถ้าเราเอาตัวไหนมาหารออก เราก็ต้องเอาตัวเดิมนะคะ ทั้งสองตัวเลย โอเคค่ะ ต่อค่ะ จากนั้นเราก็สามารถตัดทอนได้อีกระหว่างเลขสามตัวนี้กับเลขสิบสองตัวนี้ โดยใช้แม่สามมาหารออกนะคะ สาม หนึ่งเป็นสาม สาม สี่ สิบสอง นำมาเขียนใหม่ค่ะ จะได้เป็นสี่คูณเศษสี่ส่วนหนึ่ง ซึ่งเศษสี่ส่วนหนึ่งตามทุนเดิมแล้ว หนึ่งส่วนหนึ่งไม่ต้องเขียนก็ได้ สี่คูณสี่เป็นสิบหก ก็ตอบได้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่เก้า ก็จะตัดทอนได้ระหว่างเลขห้ากับเลขยี่สิบ โดยใช้สูตรคูณแม่ห้ามาหารออกนะคะ ห้า หนึ่งเป็นห้า ห้า สี่ ยี่สิบ อ่ะ จากนั้นก็หมดแล้วนะคะ นำมาเขียนใหม่ได้ สี่คูณสามนะคะ ส่วนหนึ่งครูไม่เอามาแล้วนะ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องเขียน ก็จะได้สิบสองค่ะ ตอบเลย ต่อไปค่ะ ข้อสิบ ข้อสิบก็สามารถตัดทอนได้เช่นเดียวกันระหว่างเลขยี่สิบสี่และสี่สิบแปด ถ้าใครแม่นยำสูตรคูณก็จะรู้ว่าสามารถใช้แม่สิบสองได้เลยนะคะ เอาสิบสองมาหารยี่สิบสี่ค่ะ สิบสอง สองเป็นยี่สิบสี่ สิบสอง สี่ เป็นสี่สิบแปดนะคะ จากนั้นมันก็เหลือเป็นเลขสองกับเลขสี่อยู่ มันสามารถตัดได้อีกค่ะ โดยใช้แม่สอง สอง หนึ่งเป็นสอง สอง สองเป็นสี่นะคะ นำมาเขียนใหม่ก็จะได้เป็นหนึ่งคูณเศษหนึ่งส่วนสอง ดังนั้นคำตอบของเราคือเศษหนึ่งส่วนสองค่ะ ต่อไปข้อสิบเอ็ดค่ะ ข้อสิบเอ็ดสามารถตัดทอนได้เช่นเดียวกันนะคะ ระหว่างเลขสิบเจ็ดและห้าสิบเอ็ด โดยใช้สูตรคูณแม่ แม่อะไรดี แม่สิบเจ็ดเลยนะคะอ่ะทำไมคุณครูถึงรู้อ่ะหนูก็ลองคูณสิคะ คือตัวเลขบางตัวมันอาจจะไม่ได้อยู่ในแม่สูตรคูณที่เราท่องมา แต่เราสามารถสร้างขึ้นมาได้ด้วยตัวเองนะคะ หนูก็ลองสร้างสิลูก สิบเจ็ด คูณอะไรลงท้ายด้วยหนึ่ง เลขเจ็ดคูณอะไรลงท้ายด้วยหนึ่ง เจ็ด สาม มันยี่สิบเอ็ดใช่ไหมคะ เราก็ลองคูณสามดูว่ามันได้ไหมอ่ะสามคูณเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ดนะคะ ใส่หนึ่งทดสอง สามคูณหนึ่งเป็นสาม บวกตัวทดสองเป็นห้า เห็นไหมล่ะคะ มันได้พอดีเลย ดังนั้นเราจึงจะไปตัดทอนระหว่างเลขสิบเจ็ดกับเลขห้าสิบเอ็ดค่ะ สิบเจ็ด หนึ่ง เป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ด สาม เป็นห้าสิบเอ็ดนะคะ จะเหลือ ก็จะเหลือเป็นเลขหกกับเลขสาม แล้วก็สามารถตัดทอนได้อีกค่ะ โดยเลขหกกับเลขสามใช้แม่สามนะคะ สาม หนึ่ง เป็นสาม สาม สอง เป็นหก หมดแล้วค่ะ นำมาเขียนใหม่ก็จะเหลือเป็นเศษสองส่วนหนึ่ง แต่คุณครูเขียนแค่สองนะคะ คูณหนึ่งก็จะได้คำตอบคือสองค่ะ ง่ายใช่ไหมล่ะ อ่า ต่อไปข้อสองค่ะ โอ้ยง่ายมากเลย ถ้าเราเจอศูนย์นะคะ สามารถตัดศูนย์ทิ้งได้ก่อน ตัดหนึ่งตัว ถ้าตรงนี้ตัดหนึ่งตัว ตรงนี้ก็ต้องตัดได้แค่หนึ่งตัวเช่นเดียวกันนะคะ ศูนย์ตัดได้แค่ตัวที่อยู่ข้างหลัง แต่ถ้าอยู่ตรงกลางอย่างเช่นหนึ่งร้อยเอ็ดส่วนด้วยหนึ่งร้อยเนี่ย หนูจะตัดตรงนี้กับตรงนี้แบบนี้ผิดนะคะ แบบนี้ผิด ห้ามทำ ตัดไม่ได้เนาะ ให้ตัดตัวที่มันอยู่ข้างหลังเท่านั้นนะคะ ก็จะเหลือเป็นเศษหก อ่ะ เขียนใหม่ให้ดูก็ได้ เศษหกส่วนยี่สิบสี่คูณกับสี่นะคะ เพราะเราตัดเลขศูนย์ออกไปแล้ว จากนั้นสามารถตัดทอนได้ คุณครูจะตัดระหว่างเลขหกกับเลขยี่สิบสี่นะคะ โดยใช้สูตรคูณแม่หก หก หนึ่ง เป็นหก หก สี่ ยี่สิบสี่ จากนั้นก็ตัดได้อีกระหว่างเลขสี่กับเลขสี่ค่ะ โดยใช้สูตรคูณแม่สี่ สี่ หนึ่ง เป็นสี่ สี่ หนึ่ง เป็นสี่ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็จะเหลือเป็นเศษหนึ่งคูณหนึ่งส่วนหนึ่ง โอเค หนึ่งส่วนหนึ่งก็คือหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งนะคะ คำตอบของข้อนี้เป็นหนึ่งค่ะ